สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาไปดูกองจีนกันครับผม มีเพื่อนๆถามเข้ามาเกี่ยวกับกองจีนนะครับผม คือตอนนี้เท่าที่ศึกษาดูนะฮะ เหมือน Finnomena ก็เริ่มนะครับผมที่จะทำในส่วนของ กลายเป็น partner ของบัวหลวงแล้ว ซึ่งผมเองก็เป็นแฟนพันธุ์แท้ของกองทุนบางตัวของบัวหลวง เดี๋ยวจะไปดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างในส่วนของกองจีน นะครับ ก็อันนี้เว็บไซต์ Finnomena นะครับผม สามารถมาเล่นใน พี ซี ได้นะ พี ซี เวอร์ชันผมว่ามันเด็ดกว่า มือถือนะครับ โอเค ผมจะทำการลองค้นหาเจ้ากองทุนที่เป็นกองจีนนะครับ ซึ่ง กองแรกที่จะให้ชมนะฮะ เป็นตัวนี้ B Chinese อี คิว นะครับ จะมีทั้งเป็นกองทุนธรรมดาและเป็นกองทุน เอส เอส เอฟ นะครับ ซึ่งเป็นกองเดียวกันนะครับ จะเรียกกองแม่ก็ได้ นะฮะ อ่า เดี๋ยวขอเลือกตัวนี้ก่อนนะครับ ก็รายละเอียดภาพรวมส่วนใหญ่นะ กองทุนจีนเนี่ยจริงๆแล้วมันมีหลากหลายมาก H share A share นู่นนี่นั่น ลงทุน mainland ลงทุนในเกาะ อะไรก็ว่าไป จริงๆแล้วมันมันมีเหตุผลมากมายเลยครับ ที่จะต้องเลือกลงทุนในกองจีนแต่ละกอง แต่ผมพูดตรงๆว่าเราคงไปอ่า specific ไม่ได้ แล้วก็ไปเอ่อเขาเรียกว่าอะไร ไปหวังปักใจไม่ได้ว่าวันหนึ่ง mainland จะทำได้ดีกว่า นะครับ ดังนั้นก็เพื่อไม่เป็นการเสียเปรียบได้เปรียบกัน ผมจะเอากองทุนจีนแต่ละตัวมาเปรียบเทียบกัน ซึ่งมี character แตกต่างกัน ก็จะเลือกมาเฉพาะกองจีนที่นึกออก นะครับ บางตัวก็ปันผล บางตัวก็ไม่ปันผลนะครับ ก็ที่นึกออกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนใหญ่กองพวกนี้ก็จะมี กอง เอส เอส เอฟ ด้วยนะ อย่างนี้เห็นไหม kt China ก็มี เอส เอส เอฟ นะครับ ก็แต่เราจะเลือกเฉพาะอันที่ไม่ เป็น เอส เอส เอฟ ละกัน จะได้ไม่ เป็นการเอาเปรียบกันนะครับผม ก็มีอะไรอีกนะ อันนี้ก็น่าสนใจครับ เอ เอส พี Evo China นะครับ ผมมีบัวหลวง ผมมี kt ผมมี วัน ผมมี K-Bank ผมมี เอ เอส พี นะครับ คิดว่าพอไหม เราดูอีกตัวเป็น ที เอ็ม บี ขออภัยครับ ที เอ็ม บี ซี โอ เอฟ นะครับ ซึ่งเป็น top pick เหมือนกัน ก็อันนี้คือหลักๆเนาะ ที่เหลือก็จะมีแนะนำขึ้นมานะ ผมคงไม่ได้ลงลึกกับมันมาก เราไปดูดีกว่าว่าเปรียบเทียบแล้วกองทุนพวกนี้เป็นไงกันบ้าง นะครับ โอเค ก็เอาง่ายๆเลยตรงๆเลยนะ เราจะไปที่ภาพรวมของกองทุนแต่ละตัวก่อนนะครับ ตึ๊บ ตัวนี้นะครับ ไทม์ไลน์สูงสุดคือ ห้า ปีนะครับ ห้า ปีเนี่ย จะมีแค่สีม่วงๆ หรือว่าตัวนี้นะครับผม ตัว ซี แอล เอฟ เท่านั้นนะ ซี แอล เอฟ ภาพรวม หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีอยู่ตัวเดียวนะ เออพอ สาม ปีเป็นไงบ้าง สาม ปีนะครับ ระยะเวลา สาม ปี K China ไม่มี ไม่มีข้อมูลนะครับ ที่เหลือก็มีนะครับ สังเกตว่า เอ เอส พี Evo China อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด อันนี้ต้องมาดูฝั่งนี้ด้วยนะว่า cursor ชี้ตรงไหนนะครับ ผมเอา cursor ชี้ตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าภาพรวมต่างกันไปนะครับ ภาพรวมของ B Chinese อี คิว นะ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบแปด นะครับ ส่วน เอ เอส พี Evo China อยู่ที่ เจ็ดสิบสาม นะครับ ถ้าดูแบบนี้ สาม ปีเนี่ย ผมต้องให้ภาษีกับ B Chinese อี คิว เหตุผลเพราะว่า B Chinese อี คิว เนี่ยเขามีปันผลนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าปันผลเป็นยังไงนะ ลองไปดูภาพรวมระดับ หนึ่ง ปีนะครับ ดูภาพให้ดีนะ ก็สังเกตว่าภาพรวมติดลบน้อยสุดก็ยังเป็น B Chinese อี คิว นะครับผมนะ ก็ปีทั้งปีก็หุ้นจีนลงตลอดนะครับ แล้วก็ลองดู year to date ก็จะเห็นว่านะครับก็เป็น B Chinese ที่ย่อน้อยที่สุดนะครับ ภาพเฉลี่ย สาม เดือนนะครับ สาม เดือนก็ยังเป็น B Chinese อี คิว นะ เออ ตามมาด้วย One All China แล้วก็จะเป็นพวก K China นะครับ อ่ะ กลับไปดู หนึ่ง ปีอีกครั้งนะครับ ก็จะเป็น B Chinese นะ kt One All China นะ เอ่อ เอ เอส พี เหมือนจะสูงกว่า One นะครับ ก็พอจะสรุปได้ว่าจริงๆแล้ว B Chinese น่าเล่นนะ หนังสือชี้ชวนต่างๆ ท่านก็มาศึกษาได้ สังเกตนะครับ B Chinese จ่ายปันผลนะครับ kt China ไม่จ่ายนะครับ One All China ไม่จ่ายนะครับ K China มีทั้งจ่ายและไม่จ่ายปันผล แต่ผลประกอบการสู้ไม่ได้เลย อ่า Evo China ไม่จ่ายนะครับนะ เลื่อนไปดูส่วนของตัวค่าธรรมเนียมกันนะครับ ผมไปดูภาพรวมตรงนี้ดีกว่า จะชัดเจนกว่า ค่าธรรมเนียมนะครับ สังเกตว่า B Chinese เนี่ยไม่เก็บค่าธรรมเนียมหลายจุดเหมือนกันนะ สับเปลี่ยนเข้าซื้อคืนไม่เก็บนะครับ ซึ่งถ้าใครที่ลงทุนในกองทุน Finnomena ผมจะบอกก่อนว่าจริงๆแล้วกองทุน Finnomena เนี่ยเขาก็คือเก็บตัวส่วนของค่า front end back end เนี่ยเท่ากันกับแบงค์เลยนะครับ หลักการคือแบงค์จะเป็นคนเก็บผลประโยชน์ต่างๆ คอมมิชชั่นต่างๆ front end back end และนำส่งให้กับ Finnomena บางส่วน เป็นค่าบริหารจัดการร่วมด้วยช่วยกันเหมือน partner กันเนาะ ส่วนกลุ่ม เอฟ เอ ก็จะได้ส่วนแบ่งมานะครับ เพราะงั้นไม่ต้องตกใจเวลาท่าน ไป register เป็น เอฟ เอ กับใครหรือว่ามีใครเป็นผู้ดูแลกองทุนเนี่ย มันไม่มีผลนะครับเขามีหน้าที่ก็คือตอบคำถามท่านอำนวยความสะดวกทางด้านเอกสารต่างๆหรือให้คำแนะนำนะครับในการเลือกกองทุนเท่านั้นเองนะครับ ส่วนอื่นๆคอมมิชชั่นเพิ่มเติมไม่มีการเก็บเพิ่มนะครับทุกอย่างเป็นไปตามที่บลจ.ตั้งต้นกำหนดเช่นบัวหลวงบอกจะเก็บเท่านี้ก็เก็บแค่นี้นะครับไม่มีเก็บเพิ่มนะ ดูจากภาพรวมนะครับก็ดูเหมือนว่าบัวหลวงเนี่ย นะจะ ดีที่สุดนะครับบัวหลวงจะดีที่สุดนะ ประมาณนี้ก็น่าจะสรุปได้พอสมควรนะครับว่าเออบัวหลวงนะ ดูมาวินนะครับผม อ่ะลองมาดู พอร์ตต่างๆของเขาบ้างนะครับ โอเค นะครับ B Chinese นะก็จะเป็นมีลงทุนใน A share นะครับ ฮ่องกงบ้างละนู่นนี่นั่นบ้างละ นะครับ อ่าอันนี้จะเป็นกองทุนที่เขาถือนะ อะไร China A share นะครับ ส่วน K China ก็ประมาณนี้ครับ BlackRock นะครับ แล้วก็ One All China ก็จะมีอันนี้น่าจะเป็น A share นะผมไม่แน่ใจตัวของลักเซมเบิร์กนะ เออลึกๆต้องไปลองอ่านดูนะครับ เอออันนี้เป็นบริหารจัดการโดย เจ พี Morgan นะครับ อ่าอันนี้ก็ อ่าของจีนนะชื่ออะไร Last Price เนี่ยนะครับผมอันนี้ก็ลักเซมเบิร์กเหมือนกัน นะครับ อืม อ่ะดูประเภทหุ้นที่ลงทุนนะ ของ B Chinese จะเป็นวัสดุทั่วไป Commodity เนาะสินค้าฟุ่มเฟือยเนี่ยถือซะเยอะสุดเลยนะครับ ส่วนหุ้นเป็นอะไรอันนี้ก็พูดยากเนาะต้องไปดูลึกๆไส้ในอีกทีหนึ่งมีเทคโนโลยีด้วย สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า tech เนี่ย เจ้าอื่นๆเหมือนจะถือน้อยกว่า เจ้านี้สื่อถือพวก commodity เยอะกว่า อ่าสื่อสารนะครับ เคชนะสื่อสารอ่า One China นะ All China นะครับ One All China ถือในกลุ่มของบริหารการเงินหรือแบงก์เยอะนะ เออการแพทย์เยอะนะครับ อ่ะลองไปดู K China นะครับก็เป็นสินค้าฟุ่มเฟือยนะครับ Evo China นะครับก็จะถืออุตสาหกรรมการแพทย์ซะเยอะ นะครับ ส่วนเจ้านี่นะครับ ที เอ็ม บี ซี โอ เอฟ ก็ถือการเงินซะเยอะนะครับ เพราะงั้นการกระจายพอร์ตผมยกให้ B Chinese อี คิว นะ บริหารทรัพย์สินได้ดีกระจายพอร์ตได้ดีอัตราส่วนการลงทุนก็ประมาณนี้ครับ ลงทุนอยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเออในหน่วยลงทุนและลงทุนในหุ้นประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีทรัพย์สินอื่นประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้จริงๆบอกอะไรมากไม่ค่อยได้นะเออจริงๆบอกอะไรมากไม่ค่อยได้ นะอันนี้ประมาณนี้นะครับ ผลการดำเนินงานปันผลนะก็ต้องบอกเลยครับว่า B Chinese ดีครับผมถือว่าดีมากๆนะ เออแต่ตรงนี้ก็อย่างที่บอกบอกอะไรไม่ได้ ผมเป็นสายเทคนิคก็จะดูกราฟซะส่วนใหญ่ พวก Sharpe Ratio อะไรพวกนี้ก็ไม่ค่อยดูนะ เราเป็น user นะครับผม หรือเป็นผู้ลงทุนนะ ไอข้อมูลพวกนี้มันลึกเกินไป แล้วถามว่าดูขนาดเนี้ยสุดท้ายผลตอบแทนดีไหมก็การันตีไม่ได้ ผมก็เลยตัดสินใจดูว่า เฮ้ย ถ้าผลตอบแทนย้อนหลังมันโอเค ถูกจริตกับเราก็เพียงพอแล้วนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเพียงแค่ส่วนในการตัดสินใจนะครับสำหรับใครที่ชอบกองทุนจีนและหากองทุนจีนลงช่วงนี้นะครับ ลองเปิดดูกราฟกันบ้างนะ อันนี้น่าจะอิงจากกองทุนบัวหลวงนะครับ ผมจะลองใส่ indicator ไปสักตัวหนึ่งนะครับ ลองใส่ตัว อาร์ เอส ไอ ลงไปหรือ Relative Strength Index นะ โอเค ก็จะเห็นว่า อาร์ เอส ไอ ณ ตอนนี้ปัจจุบันนะครับ ค่อนข้างต่ำนะ เออแปลว่าเป็นจุดเข้าซื้อที่ไม่ได้แพงมากนะครับผม จุดนี้ถือว่า อาร์ เอส ไอ ต่ำมากแล้วนะครับ ตรงนี้จะมองเป็น Divergence ก็ได้สำหรับด้านเทคนิคเนาะ เพราะงั้นกองจีนเนี่ยผมว่ามีภาษีนะ ลองดูใน Daily Chart แล้วเราไปดู Weekly Chart กันดีกว่านะครับ โอเค ภาพของ Weekly ก็จะเห็นว่ากองทุนของตัวบัวหลวงเนี่ยสูงกว่าชาวบ้านเขานะ เออย่อไม่ได้ลึกเท่าไหร่นะครับ ไฮเก่าเขาอยู่แถวนี้เนาะ ไฮเก่าอยู่แถวนี้ ระหว่างทางก็ dividend มาเรื่อยนะ ถึงบอกว่าจริงๆแล้วน่าสนใจกว่าไอตัว เอ เอส พี หรือว่า วัน เพราะว่าระหว่างทางเขาปันผลมาเรื่อยๆนะครับทำให้แม้กระทั่งปันผลแล้ว เขายังมี performance ที่ดีเนาะเลยรู้สึกว่าน่าลงทุนนะ อันนี้ก็เป็นสำหรับข้อมูลในการตัดสินใจลงทุนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหากองทุนจีนอยู่ณขณะนี้นะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ประมาณนี้ สวัสดีครับ